เสียงกระซิบเล่าขานกันมานานแล้ว เรื่องฝันร้ายที่เดินได้เงาร่างคล้ายมนุษย์แต่บิดเบี้ยวผิดรูปปรากฏตัวเฉพาะในยามวิกาลหลอกหลอนผู้คน จนเสียสติใครๆก็ว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่านิทานหลอกเด็ก ผมก็คิดแบบนั้น จนกระทั่งคืนนั้น ความมืดปกคลุมทุกสิ่งมีเพียงแสงจันทร์สลัวๆเล็ดลอดผ่านผ้าม่าน ผมสะดุ้งตื่น รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่หัวใจ เต้นรัวขนลุกซู่แล้ว ผมก็เห็นมันเงาดำทะมึนยืนอยู่ปลายเตียงรูปร่างสูงใหญ่ผิดมนุษย์มันขยับค่อยๆค่อยๆเข้ามาใกล้ ผมพยายามจะกรีดร้องแต่เสียงเหมือนถูกขโมยไปหายไปในความกลัวที่กัดกินหัวใจ มันยื่นมือออกมา มือที่ดูเหมือนกิ่งไม้แห้งกรังบิดเบี้ยวหน้าขยะแขยงผมหลับตาปลีตัวแข็งทื่อรอคอยความเจ็บปวดรอคอยความตายแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมค่อยๆลืมตาขึ้นห้องว่างเปล่าเงาหายไปแล้ว ราวกับเป็นเพียงภาพหลอน หลายวันผ่านไปผมพยายามลืมเรื่องราวในคืนนั้นบอกตัวเองว่ามันแค่ฝันร้ายแต่แล้วผมก็พบความจริง ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าภาพถ่ายเก่าๆ ภาพของครอบครัวผมมีเงาดำๆรูปร่างคุ้นเคยแฝงตัวอยู่ในทุกภาพมันอยู่กับผมมาตลอด มันคือ ส่วนหนึ่งของผมความมืดในจิตใจที่ถูกปลดปล่อยออกมาและตอนนี้ผมรู้แล้วว่าฝันร้ายไม่ได้เดินได้ แต่มันอาศัยอยู่ในตัวผม